สำหรับการแนะนำฟิล์มกันรอยของ iPad Air 4 นะครับ มีทั้ง 3 แบบนะครับ ชอบแบบไหนใครเหมาะกับอะไรก็เลือกกันได้นะครับ ใครต้องการราคาประหยัดตัวเริ่มต้นหน่อยก็ไปฟิล์มใสฟิล์มด้านธรรมดานะครับ ใครที่ต้องการวาดเขียนวาดรูปเยอะๆ ใช้ปากกาเยอะๆ ก็ไปฟิล์มกระดาษหรือ Paperlike นะครับสำหรับใครที่ต้องการการกันกระแทกหนักๆนะครับก็ไปตัวกระจกนิรภัยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมกี้จากช่อง Gadget Zone Channel เช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำฟิล์มกันรอย iPad Air 4 รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เลยที่ผมได้มานะครับ จะมีแบรนด์ไหนแบบใดบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ รบกวนท่านผู้ชมกด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยครับ ครับผมและฟิล์มทุกแบบนะครับก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 3 ประเภทนะครับ ที่ผมเอามาแนะนำวันนี้นะครับ แบบแรกนะครับก็คือฟิล์มแบบ PET นะครับ เป็นฟิล์มใสฟิล์มด้านที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยแหละครับ แบบที่ 2 ก็จะเป็นฟิล์มกระดาษนะครับนี่ ครับเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็แบบที่ 3 นะครับ ก็เป็นแบบฟิล์มกระจกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มีหลายแบรนด์นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไป ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปกับตอน iPad Pro ไปแล้วนะครับ ว่าความแตกต่างฟิล์มกระจกฟิล์มกระดาษที่มันเป็นที่นิยมในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถไปย้อนชมคลิปเก่าได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเจาะเป็นแบรนด์ๆไปเลยนะครับว่า Gadget Zone เนี่ยเอาแบบไหนของแบรนด์อะไรมาจำหน่ายบ้างนะครับ เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวลุยกันเลยครับ ครับผมมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ฟิล์มแบบ PET นะครับหรือว่าฟิล์มใสฟิล์มด้านที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยแหละครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นของการกันรอยนะครับ กันรอยได้ในระดับรอยขีดข่วนบางๆนะครับ กันรอยขนแมวอะไรงี้ได้นะครับ ยังไม่ถึงขั้นที่จะเอาคัตเตอร์มากรีดนะครับ หรือว่ากันตกกระแทกนะครับขนาดนั้นนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งของตัวฟิล์มใสฟิล์มด้านเนี่ยมันก็คือราคาค่อนข้างถูกนะครับ ราคาค่อนข้างประหยัด แล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ ติดตั้งเองก็ง่าย ส่วนข้อเสียเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ ค่ากันรอยของมันเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5H เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะกันได้ไม่ดีนะครับสำหรับการใช้งานร่วมกับ Apple Pencil นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เขียนได้ไม่ลื่นเกินไปนะครับ แต่ก็อาจจะหนืดๆหน่อยเมื่อเทียบกับฟิล์มแบบกระดาษนะครับผมสำหรับแบรนด์ที่ทาง Gadget Zone นำมาจำหน่ายนะครับ ก็มีอยู่ 1 แบรนด์นะครับ ก็คือของ Focus นะครับ แบบใสกับแบบด้านนะครับ ก็สามารถเลือกเอาได้นะครับ แบบด้านเนี่ยก็จะลดรอยนิ้วมือได้มากกว่าแบบใสนะครับ คือเกิดรอยนิ้วมือได้ยากกว่านั่นเองนะครับสำหรับเรื่องการใส่เคสนะครับ การใช้งานร่วมกับเคสนะครับ แบบ ฟิล์มแบบใสแบบด้านเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยมีปัญหากับเคสนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสกันกระแทกอะไรเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่มันมีความบางนะครับการใส่เนี่ยบางทีเคสมันอาจจะเกือบชนก็จริงแต่มันก็สามารถจะเอาฟิล์มเนี่ย สอดข้างใต้เคสได้นะครับก็เลยจะสามารถใช้งานร่วมกับเคสได้เป็นอย่างดีครับครับผมแล้วก็มาถึงแบบที่2นะครับก็คือฟิล์มแบบกระดาษนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งภาษาอังกฤษนะครับก็จะเรียกกันว่า Paperlike นะครับ หรือบางรุ่นอาจจะเรียกชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าเนื้อวัสดุเนี่ยเนื้อฟิล์มเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับฟิล์มกระดาษมีความพิเศษยังไงนะครับจริงๆฟิล์มกระดาษเนี่ยก็คือพลาสติก PET เหมือนแบบแรกนะครับแต่ว่ามีความพิเศษกว่าในขั้นตอนการผลิตนะครับในการผลิตเนี่ยเขาจะเอาฟิล์ม PET พลาสติกเนี่ยมาพ่นสารเคลือบนะครับบนผิวนะครับประเภทพวกซิลิก้านะครับเพื่อให้ผิวของเขาเนี่ยมีความกันรอยได้มากขึ้นมีค่ากันรอยที่สูงขึ้นนะครับกันรอยขีดข่วนได้ดีขึ้นแถมยังให้คุณสมบัติพิเศษในการใช้งานร่วมกับ Apple Pencil ได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือเอาไปใช้งานการเขียนการวาดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งทำให้ฟิล์มแบบกระดาษเนี่ยก็เป็นที่นิยมสำหรับ iPad ในปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับทั้ง iPad Pro ก่อนหน้านี้หรือว่า iPad Air ก่อนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือขายดีมากๆนะครับสำหรับฟิล์มแบบกระดาษเพราะว่าทุกคนก็จะใช้งานร่วมกับ Apple Pencil กันนะครับทีนี้เนี่ยจะมีแบรนด์อะไรบ้างเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับมาเริ่มกันที่แบรนด์แรกนะครับสำหรับฟิล์มกระดาษนะครับก็คือของ Hi-Shield นะครับที่ทาง Gadget Zone เอาเข้ามาเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วเป็นแบรนด์ดังในเรื่องของฟิล์มกันรอยสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น iPad Air 4 เนี่ยเขาก็ทำมาได้เป็นอย่างดีนะครับเนื้อฟิล์มหน้าตาของฟิล์มจะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการติดตั้งเนี่ยจะแบ่งเป็น 4 ขั้นตอน นะครับ remove 1 remove 2 remove 3 แล้วก็ remove 4 อยู่ด้านหลังนะครับติดตั้งง่ายนะครับตัวนี้เท่าที่ Gadget Zone ลองดู นะครับแล้วก็ขนาดของฟิล์มเนี่ย die cut ของเขาเนี่ยจะเว้าในส่วนของกล้องนะครับในส่วนของกล้อง ด้านบนแบบนี้ซึ่งผมเช็คมาแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกับ iPad Pro 2020 ได้นะครับ 11 นิ้ว ขนาดของฟิล์มตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบบ case friendly นะครับเว้นมุมๆข้างๆขอบๆซึ่งทำให้สามารถใช้งานร่วมกับเคสกันกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับเคสกันกระแทกแบรนด์ดังอาทิเช่นพวก UAG พวก Sugu เคสนะครับพวกนี้ใส่ได้แน่นอนนะครับครับส่วนเนื้อผิวของตัว Paperlike ของ Hi-Shield นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับไม่สากเกินไปแล้วก็ไม่ลื่นเกินไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมลายเส้นการวาดได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ไม่ทำให้หัวปากกาสึกเร็วเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ Hi-Shield ครับผมครับผมก็มาถึงแบรนด์ที่2นะครับสำหรับฟิล์มกระดาษหรือ Paperlike นะครับเป็นของแบรนด์ Genius นะครับนี่หน้าตาแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับเมื่อแกะออกมานะครับก็จะได้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบเลยนะครับ พวกชุดทำความสะอาดก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่พิเศษก็คือที่รีดใหญ่มากนะครับค่อนข้างใหญ่ก็คือรีดทีเดียวก็แทบจะ เขาเรียกอะไรติดได้รูดได้ทีเดียวครับไม่เหมือนบางแบรนด์ที่เขาจะแถมแค่อันเล็กๆนะครับ แล้วหน้าตาฟิล์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับแกะออกมา จะเห็นได้ว่ามี 4 ขั้นตอนเหมือนของ Hi-Shield นะครับวิธีการติดตั้งง่ายเหมือนกันนะครับมี 4 step นะครับ1 1 2 3 4 จบ 4 step นะครับซึ่งทาง Gadgetzone ก็ได้ทำคลิปรีวิวตัวเต็มของ Genius ไว้ต่างหากด้วยนะครับก็สามารถไปรับชมได้นะครับส่วนของ Genius เนี่ยข้อแตกต่างหลักๆเลยนะครับที่เห็นได้ชัดกว่าแบรนด์อื่นนะครับก็คือเรื่องของ die cut นะครับ สำหรับ ตัวฟิล์มกระดาษ iPad Air นะครับ สังเกตตรงกล้องนะครับตัวนี้เขาจะเว้า พอดีกับกล้องเลยนะครับ เมื่อติดลงไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า นี่จะเห็นได้ว่ามันไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมนะครับ เว้ากล้องพอดีนะครับไม่ได้เว้าเผื่อสำหรับตัว iPad Pro 2020 นะครับคือบางแบรนด์เขาก็จะเว้ากล้องเผื่อเพื่อให้ใช้งานร่วมกันได้นะครับแต่สำหรับแบรนด์ Genius เนี่ยเขาจะทำแยกรุ่นมาเลยตรงรุ่นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับในเรื่องของเนื้อฟิล์มนะครับก็ไม่สากเกินไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับแล้วก็ไม่ได้ลื่นเกินไปนะครับตัวนี้ทำให้เราจดบันทึกได้ดีและก็ถนอมหัวปากกาเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่หัวปากกาก็จะไม่สึกเร็วกับแบรนด์ที่มีความสากมากๆนะครับส่วนขนาดของ Genius นะครับเมื่อกี้ผมลองวัดและก็เท่ากับ ตัว Hi-Shield เลยนะครับ Genius ก็มีขนาดเท่ากับ Hi-Shield ก็คือเว้นเป็นฟิล์มแบบ case friendly นะครับเว้นมุมให้สามารถใช้งานกับเคสกันกระแทกได้แทบทุกแบรนด์เลยนะครับเคสแบรนด์ดังกันกระแทกเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Sugu UAG นะครับ STM Spigen นะครับผมก็ test มาหมดแล้วใช้งานร่วมกับเคสเหล่านี้ได้นะครับครับสำหรับ Genius นะครับก็จะมี 2 รุ่นนะครับเป็นรุ่น Genius Edition นะครับและอีกตัวหนึ่งมีชื่อรุ่นว่า Genius Edition นะครับ Purple Light Cut นะครับตัวนี้มันเพิ่มเรื่องของการตัดแสงสีฟ้ารวมไปถึงแสงสีม่วงด้วยนะครับตามชื่อรุ่นเลย Purple Light Cut ตัวนี้ก็จะช่วยถนอมสายตาให้เราด้วยในการใช้งาน iPad ในระยะเวลานานๆนะครับถ้าเราจะดูข้อเปรียบเทียบระหว่างตัว Purple Light กับตัวธรรมดานะครับเวลาจอมันมืดๆเนี่ยผมว่ามันก็จะมีสีม่วงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่รบกวนการใช้งานเวลาเราเปิดจอแสดงผลนะครับผม ครับความพิเศษอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์ Genius Edition Paperlike ตัวนี้นะครับใครที่ซื้อไปทุกคนเนี่ยเขาแถมฟรีไปเลยนะครับคอร์สเรียนออนไลน์สอนวาดรูปนะครับมูลค่า 1,999 บาทนะครับฟรีทันทีเลยนะครับเรียนกับอาจารย์เป็กนะครับ digital artist ชื่อดังของไทยนะครับเขาก็จะมี QR code อยู่ข้างในแบบนี้นะครับทุกท่านที่ซื้อไปก็จะได้รับ QR code ในแพ็กเกจนะครับสแกนเพื่อเข้ากลุ่มเรียนได้เลยนะครับฟรีไปเลยนะครับมูลค่าถึง 1,999 บาทนะครับตัวนี้คุ้มมากนะครับ ครับผมก็มาถึงแบรนด์สุดท้ายนะครับสำหรับในส่วนของฟิล์มกระดาษนะครับก็คือแบรนด์ของ Gorilla นะครับตัวนี้ชื่อแบรนด์เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับแบรนด์ดังอยู่แล้วนะครับ Gorilla ฟิล์มกันรอยของมือถือแท็บเล็ตเนี่ยขายดีอยู่แล้วครับในท้องตลาดเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในคุณภาพได้นะครับแต่ถ้ามาลง detail นิดนึงนะครับฟิล์ม Gorilla หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะต่างกับ2แบรนด์แรกที่ผมเอ่ยไปนะครับก็คือการติดตั้งเนี่ยจะเป็นมีแค่2 step นะครับ step 1กับ step 2ก็คือเราต้องเล็ง manual นิดนึงนะครับตรงจะไม่มีตัวช่วยตรงกีดกลางที่จะทำให้วางและเล็งง่ายกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับทาง Gadget Zone ก็มีคลิปสอนติดตั้งของ Gorilla ไว้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเข้ามาติดตั้งกับ Gadget Zone ก็ได้นะครับข้อดีของ Gorilla นิดนึงนะครับจะเรียกว่าเป็นข้อดีก็ได้หรือจะเรียกว่าเป็นมีทั้งข้อดีข้อเสียก็ได้นะครับในส่วนของเรื่องของความสากนะครับ Gorilla เนี่ยจะมีความสากของผิวฟิล์มกระดาษเนี่ยมากกว่า2แบรนด์ที่กล่าวมานะครับความสากเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับก็บางคนก็ชอบนะครับบางคนก็ชอบเพราะว่ามันจะให้รายละเอียดการลงเส้นได้แบบนิ่งที่สุด เหมือนกับการวาดรูปบนร้อยปอนด์เลยครับบนกระดาษปอนด์เลยคือดินสอลง บนกระดาษเนี่ยเหมือน feeling มันจะได้มากที่สุดเลยนะครับสำหรับ Gorilla สำหรับใครที่ชอบการวาดรูปแบบกระดาษสากๆมากๆนะครับ Gorilla ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ข้อเสียหรือข้อจำกัดนะครับก็อาจจะใช้งานหัวปากกาได้สั้นลงนิดนึงนะครับเพราะว่า แรงเสียดทานมันเยอะนิดนึงนะครับสำหรับแบรนด์ Gorilla แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับสำหรับหัวปากกาเนี่ยถ้าซื้อเปลี่ยนก็ไม่แพงนะครับ4อันรู้สึก Apple จะขายอยู่ที่790เองนะครับเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทไม่ถึง200นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหัวปากกานะครับถ้าเกิดคนใช้งานวาดรูปเป็นอาชีพนะครับไม่ต้องห่วงสำหรับ Gorilla นะครับข้อแตกต่างกับแบรนด์อื่นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของขนาด ฟิล์มนะครับของ Gorilla เนี่ย die cut เขาจะเว้ากล้องมาเหมือน Hi-Shield แบบนี้นะครับเว้ากล้องเผื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนาดนะครับก็จะทำมาค่อนข้างเต็มจอนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับ2แบรนด์แรกก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับว่า ผู้ชมเนี่ยจะเอาไปใช้งานร่วมกับเคสกันกระแทกหรือเปล่านะครับก็ต้องเลือกเคสนิดนึงเพราะว่าเคสกันกระแทกบางแบรนด์อาจจะใส่กับ Gorilla ไม่ได้นะครับแต่ถ้าสำหรับสายเปลือยเคสหรือว่าเคสที่ไม่ได้หุ้มมากนะครับก็ใช้งานได้นะครับหรือพวก Magic Keyboard Smart Keyboard ก็ใช้งานกับตัว นี้ได้นะครับก็เป็นข้อดีซะอีกที่ทำมาเต็มจอนะครับทำให้การป้องกันเนี่ยมันสุดขอบมากกว่านะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางเลือกของผู้ชมแต่ละท่านแล้วนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับความสากมากสากน้อยสากปานกลางนะครับความเต็มจอไม่เต็มจอขนาดไหนนะครับก็ลองเข้ามาเลือกหรือว่าสอบถาม Gadget Zone ได้นะครับครับในส่วนของราคาของสินค้าทั้ง3แบรนด์นะครับเดี๋ยวทาง Gadget Zone เนี่ยก็จะลงไว้ใน Description ของคลิปนะครับ เพราะว่าราคาก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นตามช่วงเวลาด้วยนะครับ โปรโมชั่นแต่ละแบรนด์ก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่ทั้ง 3 แบรนด์เนี่ยก็ราคาไม่ต่างกันมากนะครับ ครับผมและพวกเราก็มาถึงฟิล์มในแบบที่ 3 นะครับ เป็นเนื้อฟิล์มแบบกระจกนิรภัยนะครับผม สำหรับกระจกนิรภัยเนี่ยต้องบอกว่าเหมาะสำหรับกลุ่ม คนที่ไม่ได้เน้นการวาดการเขียนการจดบันทึก หรือการใช้พวก Apple Pencil นะครับ แต่เน้นไปในทางการกระแทกนะครับ เน้นการต้องการความใสของจอนะครับ ไม่ drop พวกแสงหรือความสว่างลงนะครับ หรือว่าสีต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปจากหน้าจอจริงนะครับ ก็จะดีมีข้อดีตรงนี้นะครับสำหรับฟิล์มกระจกนิรภัยนะครับ ซึ่งมาเริ่มกันที่แบรนด์แรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกนะครับสำหรับฟิล์มกระจกก็คือแบรนด์ Focus นะครับ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้ ชื่อแบรนด์พวกเราก็คุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับโฟกัสก็มีมาอย่างยาวนานสำหรับฟิล์มกันรอยนะครับ กระจกนิรภัยของโฟกัสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับในราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ซื้อได้ง่ายทุกที่ไหนก็มีนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะครับ หรือว่ามาติดตั้งที่ Gadget Zone ก็ได้นะครับ Gadget Zone ก็จำหน่ายในราคาพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ของโฟกัสเนี่ยดูจากขนาดแล้วนะครับ ก็จะมีความ case friendly นะครับ เมื่อทาบลงไปบนหน้าจอนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียในส่วนของการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้เคลือบกันรอยมาเยอะมากนะครับ คือลดรอยได้แต่ก็ยังเห็นได้ชัดอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างของฟิล์มตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะไม่มีการประกันฟิล์มแตกนะครับผม ครับสำหรับแบรนด์ที่2นะครับก็เป็นแบรนด์ฟิล์มยี่ห้อ Gorilla นะครับ ตัวนี้ก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับกล่องสีเหลืองๆแบบนี้ของ Gorilla เนี่ยแตกต่างจากโฟกัสตรงที่ เกรดของกระจกจะมีความแข็งแรงกว่านะครับ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้าง มีความ การกันกระแทกได้ดีกว่า มีความหนากว่านะครับ ถ้าเมื่อผมจับเปรียบเทียบกันเนี่ยของ Gorilla จะค่อนข้างมีความหนาป้องกันรอยการตกกระแทกได้ดีกว่านะครับ ของ Gorilla เนี่ยเมื่อวัดขนาดลงไปที่หน้าจอนะครับ จะเป็นฟิล์มลักษณะ ค่อนข้างเต็มจอนะครับ จะไม่ได้ case friendly เหมือนของโฟกัสนะครับ ค่อนข้างเต็มจอสำหรับฟิล์มกระจกของ Gorilla ที่มันเป็นแบบเต็มจอแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นดาบสองคมในเรื่องของการหาเคสใส่นั่นเองนะครับ เคสกันกระแทกบางแบรนด์เนี่ยมันก็จะใช้งานร่วมกับฟิล์มกระจกของ Gorilla ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับสายเปลือยหรือว่าใช้งานกับพวก Magic Keyboard หรือว่าใช้งานเคสที่ไม่ได้กันกระแทกหนาๆมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานร่วมกับ Gorilla ได้นะครับ และจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์ Gorilla นะครับ ตัวนี้ก็จะมีwarranty 180 วันนะครับ ข้างในกล่องจะมี QR code แบบนี้นะครับสามารถสแกนลงทะเบียนเพื่อ รับประกันแตกได้นะครับ180 วันนะครับตัวนี้เปลี่ยนฟรีได้ 1 ครั้งเลยนะครับ ต่อไปนะครับแบรนด์ที่3นะครับก็คือแบรนด์ยี่ห้อ Everman นะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้องใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับจะมาที่หลังกว่า 2 แบรนด์แรกที่ผมเอ่ยไปนะครับแต่น้องใหม่เนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพสูงจริงๆนะครับตัวนี้กระจกเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับที่รีดของเขาจะฝังอยู่ที่แพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับที่รีดฟิล์มอุปกรณ์ก็มีมาให้ครบนะครับชุดทำความสะอาดนะครับหน้าตาฟิล์มของ Everman นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับขนาดของมันเนี่ยเมื่อทาบลงไปแล้วเนี่ย จะเป็นแบบเคส friendly นะครับนี่ เล็กกว่าของ Gorilla นะครับจะมีขนาดเท่ากับของโฟกัสนะครับตัวนี้ซึ่งก็สามารถทำให้ใช้งานร่วมกับเคสกันกระแทกยี่ห้อแบรนด์ดังได้นะครับจากที่พวกเรา test นะครับก็สามารถใช้งานร่วมกับเคส UAG ได้นะครับ Sugu ได้นะครับจุดเด่นของ Everman อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการรับประกันนะครับตัวนี้รับประกันได้ยาวนานถึง 1 ปีเต็มนะครับ นี่มีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับวิธีการลงทะเบียนประกันก็ง่ายๆนะครับแค่สแกน QR code หลังกล่องนะครับเคลมประกันได้ 1 ครั้งนะครับผมผิวสัมผัสของ Everman เนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับเพราะมีสารเคลือบลดรอยนิ้วมือมากที่สุดนะครับเป็นพรีเมียมที่สุดในร้านเราตอนนี้ครับครับผมก็มาสรุปสั้นๆกันอีกทีนะครับสำหรับแบรนด์ฟิล์มกระจกนิรภัยนะครับทั้ง 3 แบรนด์นะครับสำหรับตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาไม่แพงราคาประหยัดนะครับผมก็แนะนำให้ไปทางโฟกัสนะครับซึ่งมีทั้งแบบกระจกใสแล้วก็กระจกด้านนะครับมีให้เลือกกัน 2 แบบเนื้อฟิล์มแบบด้านเนี่ยก็จะลดรอยนิ้วมือได้มากกว่าแบบใสนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีประกันฟิล์มแตกนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการการรับประกันเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับก็แนะนำให้ไปแบรนด์ Gorilla นะครับตัวนี้จะมีประกัน 180 วันนะครับขนาดของฟิล์มเนี่ยก็จะเป็นแบบเต็มจอนะครับใหญ่กว่าของโฟกัสก็อาจจะต้องเลือกใช้งานร่วมกับเคสนิดนึงนะครับว่าจะผู้ชมทุกท่านเนี่ยใช้งานเคสตัวใดอยู่นะครับก็ลองมาทดสอบกันได้มาถามพวกเราได้นะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการพรีเมียมที่สุดนะครับฟิล์มลดรอยนิ้วมือมีความใสกริ๊กที่สุดนะครับก็แนะนำให้ไปของ Everman เลยครับ Everman ก็จะมีรับประกันสูงถึง 1 ปีด้วยนะครับผมทำให้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพรีเมียมของทางร้านเรานั่นเองนะครับส่วนใครที่จะซื้อไปติดตั้งเองนะครับตัวฟิล์มกระจกเนี่ยจริงๆแล้วก็ติดตั้งไม่ยากนะครับทาง Gadget Zone ก็ได้ทำคลิปสอนไว้ในหลาย ๆ แบรนด์นะครับสามารถหาดูได้ในทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับหรือว่ามาขอทางน้องๆแอดมินก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะส่งให้เพื่อให้ไปติดตั้งเองได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่เดินทางมาที่ร้านนะครับเราก็มีช่างบริการอย่างดีนะครับช่างผู้เชี่ยวชาญติดตั้งแป๊บเดียวเสร็จนะครับผมส่วนราคาของทั้ง 3 แบรนด์นะครับเช่นเคยเดี๋ยวผมก็จะลงไว้ใน Description ของคลิปนะครับว่าแต่ละแบรนด์ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับรวมถึงโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับก็สามารถอัปเดตกันได้นะครับครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำฟิล์มกันรอยของ iPad Air 4 นะครับ มีทั้ง 3 แบบนะครับชอบแบบไหนใครเหมาะกับอะไรก็เลือกกันได้นะครับใครต้องการราคาประหยัดตัวเริ่มต้นหน่อยก็ไปฟิล์มใสฟิล์มด้านธรรมดานะครับใครที่ต้องการวาดเขียนวาดรูปเยอะๆใช้ปากกาเยอะๆก็ไปฟิล์มกระดาษหรือ Paperlike นะครับสำหรับใครที่ต้องการการกันกระแทกหนักๆนะครับดูหนังฟังเพลงไม่อยากให้จอมัน drop ลงนะครับสีคมชัดที่สุดนะครับใสกิ๊กเหมือนหน้าจอเปล่าเข้าไปตัวกระจกนิรภัยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่รับชมนะครับมาถึงจนจบตอนนี้ใครที่มีคำถามสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะครับหรือจะ inbox มาถามพวกเราได้นะครับใครที่จะเข้ามาติดฟิล์มก็สอบถามเส้นทางได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ